สวัสดีและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ตอนนี้ตีเองก็กลับมาจากแก่งคอยมุ่งหน้าสู่โคราชหรือว่านครราชสีมาเนาะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโดยผ่านอำเภอสีคิ้วนะคะ หรือว่าก่อนอื่นหมดน่าจะอยู่ตอนนี้น่าจะอยู่แถวหมวกเหล็กนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้ทุกคนสังเกตดูอะไรไหมคะ เลนฟากนี้เปิดเลนพิเศษนะคะ เปิดเลนพิเศษฟากโน้นรถค่อนข้างจะติด วันนี้วันที่ 12 สิงหาปี 2567 นะคะ เป็นวันแม่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าตีจะได้มาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นะคะ ผู้คนหลั่งไหลกลับบ้านทีนี้ก็กลับกรุงเทพนะคะ ทุกคนวันนี้ก็วันที่ 12 เนาะเป็นวันที่เพิ่นเรียกว่าช่วงนี้ก็เป็นวันหยุดยาวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแม่ด้วยทุกคนแบบก่อนจะถึงวันแม่ผู้คนก็หลั่งไหลกลับบ้านเนาะหยุดยาว 3 วันนะคะ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะคะ ทุกคนและทีนี้เพื่อนก็กลับบ้านกันเนาะ กลับแล้วทีนี้กลับไปทำอะไรกลับไปหาพ่อหาแม่กลับไปสู่อ้อมกอดพ่อแม่เนาะทุกคน วันนี้เป็นวันพิเศษเป็นวันที่สำคัญของคนไทยทั้งประเทศนะคะ อันนี้ตีเองก็ถ้าหากพูดผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ บางทีการใช้คำศัพท์ภาษาของตีอาจจะใช้ผิดพลาดนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ เนาะบรรยากาศก็คืออย่างที่เห็นนะคะ เปิดเลนพิเศษฟากโน้นก็ยังรถติดนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะก้าวเข้าสู่อำเภอแล้วนะคะอำเภอหมวกเหล็กหรือเปล่าอำเภอหมวกเหล็กนี่น่าจะขึ้นกับ จังหวัด สระบุรีเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ บรรยากาศบนท้องถนนมิตรภาพนะคะทุกค่ะนู้นฟากโน้นรถติดยาวยาวมากๆนะคะ ตั้งแต่นู่นนะคะตั้งแต่โรงปูน นู่นแหละค่ะทุกคนเลยโรงปูนไปอีกนะคะ อันนี้ตีมาตั้งแต่โรงปูนก็แล้วกันเนาะโรงปูนโรงปูนที่สระบุรีใหญ่มากๆนะคะ ปูนซีเมนต์หรือเปล่า น่าจะใช่โรงปูนซีเมนต์นะคะ เป็นโรงปูนที่ใหญ่มากๆนะคะ ถนนเส้นนี้บอกได้เลยเป็นถนนที่มีวิวสวยด้วยนะคะ มีภูเขาป่าไม้ ถ้าพูดถึงอำเภอหมวกเหล็กหรือว่าหมวกเหล็กนะคะ ตีเองเคยเข้าใจว่าหมวกเหล็กนี่ขึ้นกับนครราชสีมานะคะ แต่เห็นพี่ๆ FC คอมเมนต์หลายคนบอกตีว่าหมวกเหล็กไม่ได้ขึ้นกับโคราชนะคะ หมวกเหล็กขึ้นกับสระบุรี อันนี้จริงเท็จแค่ไหน ใครที่รู้สามารถคอมเมนต์มาบอกตีได้นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะอำเภอหมวกเหล็กนี่จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโคราชกับ สระบุรี สระบุรีนี่ขึ้นกับภาคกลางเนาะทุกคนนั่นแหละค่ะ และทีนี้ โคราชก็ขึ้นกับภาคอีสานนะคะ เป็นจุดเชื่อมต่อเนาะ เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานและภาคกลาง ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนมิตรภาพนะคะ ฝั่งโน้นขาเข้ากรุงเทพค่อนข้างติดนะคะ รถค่อนข้างเยอะและรถส่วนตัวก็เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถปิกอัพนะคะ และก็รถขนส่งสินค้าอย่างเช่นรถพ่วงมีแต่คันใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะคะ วันนี้ก็ต่อแถวกันไปนะคะ ทุกคนก็นั่นแหละค่ะอย่างที่เห็นบรรยากาศภายในภาพนะวันนี้ก็เลยเอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยวตีเห็นสะพานลอยแล้วและตีจะขึ้นบนสะพานลอยถ่ายภาพบรรยากาศมุมสูงให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้เห็นนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นแบบไหนนะคะรถขนส่งสินค้ารถขนส่งน้ำมันนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ข้างหน้าเห็นแล้วนะคะ ตรงนี้ตีเคยมารีวิวแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนั้นก็ประมาณสัก ช่วงปีใหม่เนาะช่วงนั้นก็รถติดเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2567 นะคะ คนไทยกลับบ้านเยอะมากเป็นวันที่สำคัญของพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนนะคะ ทุกคนจะอยู่ใกล้อยู่ไกลคนกลับบ้านจนทำให้ถนนมิตรภาพรถติดยาวหลายกิโลเลยนะคะ ฝั่งขากลับกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะทุกคนนี่คือบรรยากาศบนสะพานลอยอยู่ที่อำเภอหมวกเหล็กจุดเชื่อมต่อเข้าไปสู่ภาคอีสานนะคะอุ้ยขึ้นมาข้างบนนี้บรรยากาศก็ดีวิวก็สวยนะคะ แดดไม่ร้อนนะคะ แต่ปัญหาตรงนี้ว่าตรงนี้รถติดนะคะ ทางที่แยกไปตรงโน้นนั่น น่าจะเป็นทางเข้าสู่อำเภอหมวกเหล็กนะคะอำเภอหมวกเหล็กต้องเข้าไปข้างในอีกนะคะ เขตนี้จะขึ้นกับหมวกเหล็กหรือว่าอำเภอหมวกเหล็กนะคะ ทุกคนนะคะ ทางนี้จะมาแต่โคราชนะคะ ทางนี้รถฝ่ายที่รถติดๆนี้ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ส่วนนี้ซ้ายมือจะเป็นฝั่งขาออกก็แล้วกันเนาะฝั่งขาออกคือมุ่งหน้าเข้าสู่ นครราชสีมาหรือว่าโคราชนะคะ ดูบรรยากาศบนท้องถนนไทย ขนาดเปิดเลนพิเศษแล้วนะคะ ทุกคนที่รถวิ่งสวนเลนอยู่ตรงนั้นฟากซ้ายมือ คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นให้การเพื่อเรียกว่าให้เพิ่มเลนจากเลนที่ฝั่งขาเข้าเนาะ เพื่อระบายรถไม่ให้รถติดแต่ขนาดนั้นรถยังติดนะคะ ก็ ว่าก็ค่อยๆขยับไปละค่ะเนาะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน คู่คนที่วันที่ก่อนวันที่12คนก็ทยอยออกมาจากกรุงเทพรถก็มีส่วนติดนะคะเท่าที่ตีได้เห็นบรรยากาศที่ทางเพจ Facebook หรือว่าทาง YouTube เพิ่นได้มีข่าวที่เพิ่นได้ลงออกมานะคะ วันนี้ตีเลยได้มาเห็นกับหูกับตาไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าวันนี้ไม่ใช่วันปีใหม่ ไม่ใช่วันสงกรานต์แต่คนไทยก็ยังให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญ คือกลับบ้านกันเยอะมากนะคะ กลับบ้านกันเยอะมาก เพื่อมาทำอะไรหนึ่งเพื่อมาหาพ่อหาแม่หาครอบครัวหา พาเพื่อนไปทำบุญพาเพื่อนไปเที่ยวพามาเพื่อเรียกว่ามากราบไหว้ มีพวงมาลัยดอกมะลิอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะถึงแม้ว่าลูกจะไปทำงานอยู่ที่ไหนได้กลับมาให้พ่อให้แม่เห็นก็ชื่นใจแม่คือผู้ให้อย่างแท้จริงผู้เสียสละผู้ที่ให้ความรักที่บริสุทธิ์กับเรานะคะโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ ขอเพียงได้เห็นหน้าขอเพียงเห็นลูกได้ดีมีความสุขมีอนาคตที่ดีนะคะแค่นี้พ่อแม่ก็ดีใจแล้วนะคะทุกคนถึงแม้จะไม่เก่ง ไม่เด่นไม่ดังเหมือนคนอื่นนะคะแต่ก็ภูมิใจในสิ่งที่ลูกเรามีขอเพียงเป็นคนดีไม่เบียดเบียนใครนะคะทุกคนนั่นแหละค่ะความรักของแม่สุดประเสริฐเลิศล้ำยิ่งกว่าสิ่งใดเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆให้กับลูกทุกคนนะคะรักเท่าเทียมกันรักเสมอภาพกันนะคะอันนี้คือบรรยากาศบนท้องถนนมิตรภาพนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะเนื่องในวันโอกาสวันแม่นี้ก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านจงประสบพบพ้อแต่สิ่งดีๆนะคะขอนั่นแหละค่ะพี่ๆเพื่อนๆท่านมาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะกับขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมตีมาโดยตลอดนะคะวันนี้เอาภาพบรรยากาศบนท้องถนนใหม่ มิตรภาพนะคะก็คือตรงนี้จะอยู่แถวหมวกเหล็กเนาะถนนมิตรภาพเติมเต็มไปด้วยพลังแห่งความรักของลูกกับพ่อกับแม่กับครอบครัวนะคะทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพเดินทางปลอดภัยนะคะถึงที่ถึงจุดมุ่งหมายนะคะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจากกันไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนมิตรภาพนี้แหละค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ